ใช่ยังบอก
เริ่มแล้ว
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการหยวนเกมมิ่งครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำฝึกปะทะตัวเองในแบบฟ้านะครับ แล้วก็มันเป็นช่องหนึ่งนะครับที่แบบ เขาทำเหมือนกันนะครับมันช่องไม่รู้อะ ชื่ออะไรไม่รู้โอเค คู่แรกนะครับเป็นชื่อไททันโบโบอานะครับ นี่ก็ คู่แรก ก็หันมาแบบนี้นะครับอันนี้สู้กันเลยครับ นี่ เดี๋ยว ตอนนี้สีเขียวเลือดจะไม่ลดนะครับ ตอนนี้สีแดงเลือดลด สีเขียวก็เลือดลดเหมือนกัน ครับ อ๋อตอนนี้ลอยแล้วครับลอย ครับจะตกแมปแล้วครับตอนนี้ว่าตอนนี้สีเขียวเลือดน้อยกว่าสีแดงครับ สีแดงเหมือนจะชนะนะครับ ใครชนะ โอม สีแดงชนะครับ สีแดงชนะโอเค สีแดงชนะคู่ต่อไปก็เป็นคู่ ก็เลือกแป๊บหนึ่ง พี่โตสามแขน คู่ต่อไปเป็นพี่โตสามแขนนะครับ ไหนจะปิด คู่ต่อไปเป็นพี่โตสามแขน นะครับเริ่มกันเลย แล้วก็ตอนนี้ฝ่ายสีแดงเลือดลดมากกว่าสีเขียวนะครับตอนนี้สีเขียวเลือดลดมากกว่าฝ่ายแดงแล้วครับตอนนี้ใครจะชนะครับ ฝ่ายแดงชนะครับคราวนี้ ฝ่ายแดงชนะครับ ฝ่ายต่อไป นี่ แบบนี้โอเค กับ ตรงนี้ก่อน นี่ครับ ตรงนี้ ก็ไหนครับ ตรงนี้ เริ่มกัน นี่ครับมันจะแหลกหน่อยผมใส่เพิ่มผมใส่เยอะไปหน่อย นี่ครับ แบบนี้ครับตอนนี้กัดกันอยู่นะครับ กัดกันอยู่แบบนี้ครับ ตอนนี้สีแดงเลือดลด เยอะกว่าสีเขียวครับ ตอนนี้สีเขียวมันจะชนะนะครับ ตอนนี้สีแดงเลือดลดกว่าสีเขียวเยอะแล้วครับตอนนี้สีเหมือนสี แดงจะแพ้นะครับ ตอนนี้ สีแดงตายแล้วครับสีเขียวชนะครับ ก็นาเป็น ตัดได้ ได้จะบอก
ครับ
โอเคคู่ต่อไปนะครับก็เป็นช้างพี่โต อ้าววางผิดคู่เลยครับ นี่ครับ ช้างพี่โตก็เป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ฝ่ายสีแดง อันนี้ฝ่ายสีเขียวเกไป นะครับ นี่ครับตอนนี้ฝ่ายสีแดง เลือดลดน้อยนะครับแต่ฝ่ายสีเขียวเลือดลดน่าจะเยอะกว่าสีเขียวนะ ตอนนี้ฝ่ายแดงเหมือนจะแพ้นะครับเพราะว่า ฝ่ายสีแดงแพ้จริงด้วยครับ ไม่อยากดูโฆษณา ครับ คือต่อไปก็เป็นกับดักนะครับกับดักที่มันเป็นมือกระดูกที่ผมสร้างมาตั้งนานแล้ว ครั้งแรกที่ผมเล่นเกม ARBS ผมก็สร้างแบบนี้เนี่ยครับประเทศดีโอเคเริ่มกันเลยเขาจะนะ ฝ่ายแดงชนะครับเป็นฝึกที่โคตรสั้น เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมเลือกตัวแป๊บหนึ่ง เป็นอันนี้อะไร อันนี้เป็นลูกบอลลีนนะครับลูกบอลลีนที่มันหมุน ที่ทำไมมันหมุนก็ไม่รู้ นะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับหันหลังนะครับมาฟูกันเลย นะครับมันจะแหลกหน่อยผมใส่โคตรเยอะเลยนี่ก็ผมใส่ที่เข็มมาเป็น มันเป็นเกาะนะครับ นะครับตอนนี้ฝ่ายสีแดง เหมือนจะเลือดลด เยอะกว่านะครับ ฝ่ายสีเขียวเลือด ลดน้อยกว่าครับโอ้ยโคตรแหลกเลย กด follow เพื่อทำให้แหลก เพื่อทำให้แหลก มาก เก็บจะขัง นะครับ จะได้จบกันเร็วๆ นะครับตอนนี้ฝ่ายแดงเหมือนจะเลือดลดน้อยกว่านะครับโอเคเลือดลดเยอะกว่านะครับตอนนี้เลือดเหมือนจะเท่ากันนะครับเอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าสีเขียวเหมือนจะแพ้นะครับเพราะว่ามันเลือดลดน้อยกว่านะครับตอนนี้สีเขียวจะแพ้แล้วครับสีเขียวแพ้แล้วโอเค กับสีเขียวแพ้แล้วนะครับ นี่ครับคู่ต่อไปก็เป็นคู่นี้ครับ นี่ครับคู่แบบนี้ ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับมันเป็นไดโนเสาร์กินพืช ครับ เอาเดี๋ยวไป โอเค นี่ครับ เริ่มกัน ตอนนี้ฝ่ายสีเขียวตายแล้วครับ โคตรฟัน โคตรฟันเลยครับ โอเค ต่อไปเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ หน้าชุบเข็มอยู่ไหม นะครับ มาเลย ล้มแล้วกับล้ม มันมีอยู่ข้างหลังนะครับ ครับตอนนี้ไฟสีเขียวเลือดลดน้อยกว่านะครับโอเคเลือดลดเยอะกว่าตอนนี้ ทุกคนตอนนี้ฝ่ายสีแดงเหมือนจะเลือดลดเยอะกว่านะครับตอนนี้เลือด ตอนนี้ฝ่ายสีแดงจะแพ้ครับฝ่ายสีแดงแพ้แล้วครับ ฝ่ายสีแดงแพ้เรียบร้อยโอเคคู่ต่อไปเดี๋ยวผมหาคู่ก่อนนะครับ จะไปช้างหลายหัว ช้างกี่หัวไม่รู้ ไม่ได้นับตอนสร้างโอเคไปเลย เอวมันฟูไม่ได้มันจะผลักเอาผลัก นี่ ก็แบบนี้ครับ นะครับแบบนี้ นึกว่าจะสู้กันแบบนี้เนี่ยไม่ใครชนะหรอกโอเคกดออก โอเคคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมหาคู่แป๊บหนึ่งคู่ที่ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวไปคู่ไดโนเสาร์มีเกาะ ไม่ใช่นี่คู่ช้างเริ่มกดโอเค นี่ครับคู่ไดโนเสาร์มีเกาะ หันปิดทางหันปิดข้าง จุดโอเคนี่เป็นบ้านนี้นะครับ หางถูกโอเค นี่ครับต่อไปก็แบบนี้นะครับฟูกันเลย ตอนนี้ติดที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีใครเลือดลดเลยนะครับ ตอนนี้มันได้ยินเสียงจิ้มนะครับตอนนี้ฝ่ายสีแดงเลือดลดแล้วนะครับฝ่ายสีแดงเลือดลดไปตอนนี้ ฝ่ายสีแดงเลือดลดเลยครับ ฝ่ายสีแดงเลือดลด ตอนนี้ฝ่ายสีแดงมันจะตายนะครับ ฝ่ายสีแดงมันจะตายแล้วฝ่ายสีเขียวเลือดลดแค่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ฝ่ายสีแดงเสียเปรียบครับตอนนี้ฝ่ายสีเขียวได้เปรียบอยู่ นี่ครับฝ่ายสีแดงพยายามกัดอยู่นะครับแต่ฝ่ายสีแดงกัดไม่โดน ฝ่ายสีแดงกำลังพยายามกัดอยู่นะครับแต่มันกัดไม่โดนเพราะว่าอะไรโดนฝ่ายสีแดงก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรโดนฝ่ายสีแดง ฝ่ายสีแดงมันเลือดลดเองหรือเปล่า ก็มาโดนกัดคอเลยโดนกัดตอนนี้สีเขียวเลือดลดนิดหนึ่งนะครับ ฝ่ายสีแดงจะตายแล้วครับตอนนี้ ฝ่ายสีแดงจะตายแล้ว ฝ่ายสีแดงเหลือครึ่งแล้วครับ ตอนนี้ฝ่ายสีแดงจะตายแล้วฝ่ายสีแดงตายแล้วครับฝ่ายสีแดงตายแล้ว สีเขียวชนะครับ เอาคู่ต่อไป คู่นี้ คู่นี้จับไปแล้วหรือยังวะ
น่าจะผ่านไปแล้วนะ
ใช่ จำได้อยู่ ต่อไปคู่นี้ เป็นคู่ลิงยักษ์ขาเป็นนี่ไม่รู้มันขาอะไร ครับ นี่ครับ นะครับพูดกันเลย ตอนนี้ ฝ่ายสีแดงเลือดลดน้อยกว่าสีเขียวครับตอนนี้สีเขียวเลือดลดเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ฝ่ายสีแดงเลือดลดเท่ากันแล้วครับ เลือดลดเท่ากันแล้ว แล้วก็ตอนนี้เหมือนสีเขียวจะแพ้ครับสีเขียวแพ้แล้วครับ สีเขียวแพ้แล้วครับ ต่อไปคู่นี้จัดไปหรือยังพ่อ จัดไปหรือยัง
ยัง
โอเค คู่นี้ครับ คู่นี้ ก็แน่เนี่ย จอหนึ่ง ไป คนนี้มีเหล็กทั้งตัว นะครับ ตอนนี้สีแดงเสียเปรียบครับสีแดงจะตายแล้วครับตอนนี้สีเขียวเลือดยังเยอะอยู่นะครับ สีแดงจะตายแล้วสีแดงน่าจะตายแล้วครับ สีแดงน่าจะตายใช่สีแดงตายแล้วโอเค สีเขียวชนะ คุณนะ
ซ้ำ
ปิดคลิปแล้วนะครับตอนนี้จะ10 นาทีแล้วครับโอเคบ๊ายบาย